ประธานในพิธีตรงหน้ายัด ยกหกอึ๊บ กระผมพันตำรวจโทอมฤตแสนแก้วสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่ได้นำข้าราชการทหารตำรวจฝ่ายปกครองและภาคีเครือข่ายภาคประชาชนมาเพื่อการทำพิธีปล่อยแถวระดมสาดน้ำป้องกันปราบปรามอาชญากรรมและรณรงค์ลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสและเทศกาลปีใหม่ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยแปดสิบ นาย บัดนี้พร้อมแล้วฮัท มือลง ระเบียบฮัท
ลำดับต่อไปเรียนเชิญพันตำรวจเอกพสิทธิ์ สันติปรัชญา รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลากล่าวรายงานค่ะ
เรียนพลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าประธานในพิธีที่เคารพ ด้วยสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีนโยบายให้เพิ่มมาตรการในการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ช่วงเทศกาลสำคัญโดยกำหนดปล่อยแถวป้องกันปราบปรามอาชญากรรมและรณรงค์ลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงวันคริสต์มาส และเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมกันทั่วประเทศ โดยมุ่งเน้นติดตามจับกุมบุคคลตามหมายจับและปราบปรามยาเสพติดอาวุธปืนอาวุธสงครามวัตถุระเบิดและปราบปรามอาชญากรรมรวมทั้งระดมสรรพกำลังเพื่อป้องกัน ป้องปรามสกัดกั้นเหตุร้ายและเหตุรุนแรงต่างๆ ที่อาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ สำหรับการปล่อยแถวในวันนี้ได้บูรณาการกำลังจากหน่วยต่างๆประกอบด้วย ตำรวจภูธรภาคเก้าตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาตำรวจทางหลวงตำรวจท่องเที่ยว ตรวจคนเข้าเมืองมณฑลทหารบกที่สี่สิบสองเจ้าหน้าที่วิทยุเครื่องแดงฝ่ายปกครองเทศบาลนครหาดใหญ่ กำลังภาคีเครือข่ายภาคประชาชนศูนย์วิทยุอินทรีย์ รวมกำลังที่มารวมปล่อยแถว ในวันนี้จำนวน สองร้อยแปดสิบ นาย บัดนี้ทุกฝ่ายอยู่พร้อมในมณฑลพิธีนี้แล้ว จึงขอเรียนเชิญท่านพลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าประธานในพิธี กรุณาให้โอวาทเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติและเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงาน ปล่อยแถวป้องกันปราบปรามอาชญากรรมและรณรงค์ลดอุบัติเหตุทางถนน ในช่วงวันคริสต์มาสและเทศกาลปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอกราบเรียนเชิญครับ
ผู้แทนผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สอง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา ท่านผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมืองหก ผู้แทนผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบสองสงขลาท่านนายอำเภอหาดใหญ่ ท่านพลตำรวจโทสาคร ทองมุณี นายกเทศมนตรี เทศบาลนครหาดใหญ่ ท่านประธานอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสงขลา ตรวจคนเข้าเมืองสงขลาตำรวจทางหลวงหาดใหญ่ตำรวจท่องเที่ยว ข้าราชการตำรวจในสังกัดท่านหัวหน้าสถานีนะครับและที่สำคัญก็คือกองกำลังภาคประชาชนนะครับที่อยู่ข้างหน้าทั้งหมด ก็ผมต้องขอขอบคุณนะครับในเบื้องต้น ที่ทางตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาเป็นเจ้าภาพงาน ในการ ร่วมกันระดมพวกเราอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับประเด็นที่หนึ่งคือเป็นช่วงที่พี่น้องประชาชนนะครับออกไปท่องเที่ยว นะครับออกไปพบปะพี่น้องเดินทางต่างๆสิ่งหนึ่งที่ พวกเราจะต้องดำเนินการก็คือเป็นหน้าที่ของเรายามใดที่พี่น้องมีความสุขนะครับพวกเราก็ต้องทำหน้าที่ นะครับในช่วงปีใหม่นี้ก็มีในเรื่องของการดูแล รักษาความปลอดภัยทั้งในชีวิตและทรัพย์สินต่างๆนะทั้งเรื่องของ การดูแลในความสงบและก็ทรัพย์สินนะครับในส่วนที่สองคือโครงการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็คือเรื่องของการฝากบ้านให้กับตำรวจนะบางทีจะมีพี่น้องประชาชนมาฝากบ้านฝากอะไรไว้ นะครับในส่วนที่สามก็คือการตั้งจุดตรวจจุดสกัดดูแลในเรื่องของการจราจรซึ่งเราก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่าพี่น้องไม่ว่าตั้งแต่พื้นที่สะเดาไล่ลงมา รวมพื้นที่ภาคเก้าทั้งหมดทั้งเจ็ดจังหวัด การที่ปีใหม่นี้เรานะทำหน้าที่ในการดูแลรักษาความสงบนะสร้าง เรื่องของความปลอดภัยในการจราจรถือเป็นการมอบของขวัญปีใหม่แล้วก็คืนความสุขให้พี่น้องประชาชนนะครับผมถือว่าอย่างนั้นแล้วกันนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านเดี๋ยวในโอกาสนี้เนื่องในปีใหม่แล้วก็ในฐานะที่ท่านเป็นพ่อเมืองที่นี่นะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ให้โอวาทพบปะมอบนโยบายให้พวกเราขอขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าครับ
ครับต้องขอขอบคุณทางท่าน ผู้บัญชาการ ตำรวจภูธรภาคเก้านะที่เคารพ ที่สำคัญก็คือวันนี้เป็นพิธีการในการ ป้องกันปราบปรามอาชญากรรมและช่วยลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วง เทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ในกำลังที่สนธิกันทั้งหมดนะครับทั้ง ทหารตำรวจฝ่ายปกครองและหน่วยพลเรือนที่เกี่ยวข้องนะครับ ทาง ท่าน ผู้แทนท่านผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่สี่สิบสองนะครับ ผู้แทนผู้บัญชาการฐานเรือภาคสอง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลานะครับผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมืองหกนะครับผู้แทนหน่วยงาน ท่านนายอำเภอท่านนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่นะครับซึ่งท่านพลตำรวจโทสาครทองมุดีก็ได้ให้ความสำคัญในเรื่องนี้สนธิรวมกันทุกภาคส่วนนะครับในส่วนของผมก็ขออนุญาตเรียนนะครับว่าขอกำลังของทุกท่านที่ปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่ที่นี่นะครับโดยเฉพาะอำเภอหาดใหญ่ ก็ขอให้ช่วยกันในเรื่องของการกวาดล้างจับกุมเรื่องที่สำคัญตั้งแต่การป้องกันเหตุ รวมทั้งเหตุที่เกิดขึ้นนะครับก็ขอให้ดำเนินการให้อยู่ในความเรียบร้อยนะครับถัดไปก็คือเรื่องของความปลอดภัย รถรางเรือทางอากาศนะครับสี่เส้นทางของเรานะครับผมก็ได้ ขอความร่วมมือแล้วแต่ขอเรียนเน้นย้ำท่านว่าสี่เส้นทางการคมนาคมที่มาสู่ พื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่และจังหวัดสงขลานั้นจะต้องมีความปลอดภัยในการ ปฏิบัติงานก็ขอความร่วมมือทุกท่าน และทางผมก็ขอให้ทุกท่านนะครับปฏิบัติงานด้วยความตั้งใจ มีความสุขกับการปฏิบัติงานตามที่ผู้บัญชาการได้แจ้งนะครับว่าเราจะมอบความสุขให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยและทุกคนที่มาในจังหวัดสงขลานะครับและที่สำคัญก็ขอให้ทุกท่านได้มีความสุขกายสุขใจรวมทั้งครอบครัวมีแต่ความสุขความรุ่งเรืองนะครับต่อจากนี้เดี๋ยวทางเจ้าของพื้นที่นะครับที่เป็นตัวแทนภาคประชาชน ทางท่านนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่จะได้มีโอกาสมาพบกับพวกเราด้วยนะครับขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าท่านผู้ว่าการจังหวัด ท่านผู้บังคับหน่วยทุกหน่วย ในนามของเจ้าของพื้นที่ ต้องขอขอบคุณผู้บังคับหน่วยทุกหน่วย และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พี่น้องประชาชนทุกองค์กรทั้งภาครัฐและภาคเอกชนปีนี้เทศบาลนครหาดใหญ่นั้นเราจัดยิ่งใหญ่กว่าทุกๆปี และจัดยิ่งใหญ่ ที่สุดในภาคใต้ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าถึงวันที่สามสิบเอ็ดณจุดนี้ลานสุขใจจนมันถึงนิพัฒน์อุทิศสาม เรามีการแสดงละเล่นจำนวนมากมาย ท่านสามารถเอาครอบครัวมาเที่ยวได้นะครับแต่ท่านต้องปฏิบัติหน้าที่ไปด้วย นะครับเราได้รับอนุมัติงบประมาณจากภาคส่วนต่างๆหลังจากที่เราป้องกันน้ำท่วมได้สำเร็จ ทุกภาคส่วนต่างๆเข้ามาช่วยงานเรามากมาย จนเป็นที่น่ายินดียิ่ง ไม่ว่าจะเป็นการบินทุกสาย โรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลธนาคารร้านทองทั้งหมดมาร่วม ลงทุนมาช่วยกันหมดเลย นะครับเพราะฉะนั้นเป็นที่น่ายินดียิ่งที่เราป้องกันไข่แดงในเมืองเศรษฐกิจได้ ผู้ว่าราชการจังหวัดทราบดีเราร่วมกันทำงาน ท่านผู้กำกับภูมิทราบดีเพราะฉะนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งททท จัด ในเรื่องของแสงสีเสียงยิ่งใหญ่กว่าทุกปี และเป็นที่น่ายินดีว่ากระเช้าของเราใช้ได้ดีมาก วันสองวันได้วันละห้าหมื่นห้าหมื่นทุกวัน และก็ผู้การทรงโปรดผู้การตมบอกว่าพร้อมให้ลูกน้องทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่พักบ้างนะครับ แต่ก็ท้ายที่สุดนี้ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนอีกครั้งหนึ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในการทำงานและปีใหม่ในครั้งนี้จะสำเร็จลุล่วง พวกเราจะมอบความสุขให้กับพี่น้องประชาชนและจะเป็นเจ้าบ้านที่ดีให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในหาดใหญ่ ขอบคุณอีกครั้งครับสวัสดีครับ
ครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอีกครั้งนะครับขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีขอบคุณ ผู้บังคับหน่วยขอบ